มาพี่น้องสิพาไปกินข้าวค่ะ ตั้งแต่เช้าจนค่ำ มื้อเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง
ครับตอนนี้เบ้านำครับ
มาแต่ในเมืองค่ะ ไปซื้อกระปุก ซื้อกระปุกปู ซื้อกล่องพัสดุเนาะค่ะ หลากหลายอย่างซื้อถุงแพ็คบักบกน้ำช่วงนี้ก็เป็นแม่ค้าก็บ่ได้ไปหยังเลยพี่น้อง ช่วงนี้ก็พี่น้องมาสร้างบักบกสร้างปลาร้าสร้างปูเข้ามาสาวเฉิมก็เลยได้อยู่บ้านมื้อเนี่ยค่ะ หิวข้าวพี่น้องเชื่อบ่ว่าข้าวคำแรกอีหยังของเซเว่นอีหยังบุ้มมื้อเช้าเนี่ยค่ะ แค่นั้นล่ะกับกาแฟแล้วนี่จะกินข้าวกัน นี่ร้านอยู่หน้าปากทางบ้านเฮานี่เด้อค่ะ เอากระเพราหมูกรอบหนึ่ง ต้มยำไก่ก็ได้ ถ้าไม่มีต้มยำไก่หนึ่ง อะไรอีกนะอ่านก่อน
ไม่มีย้ำครับเดิน
ยำเหลืออยู่บ่ทะเลแล้วกับมือคือเก่าเออทอดกระเทียม
เลือกกระเทียม
อันแล้วก็กะเพราหมูกรอบ ต้มยำไก่ข้าวสวย ผัดผักบุ้งไฟแดงมีปะเออสามอย่างพอละสี่อย่าง
เอา สี่อย่างครับไป
อยากกินน้ำหวานเนี่ยได้กินโดน
เบิ้งนี่เมนู
ในราคาหมูทอดกระเทียม ต้มยำอ่ะมามากินข้าวน้ำกันมาหน่อยค่ะ มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง อืมมาหิวข้าวคาบแรกที่เป็นข้าวอีหลีแล้วเนี่ยเด้อ
ดีครับ
เมื่อเช้านี้กินอยูเซเว่นกินอีหยังแซนด์วิชแซนด์วิชกับกาแฟ
ไปอย่างเดียวนะ
อืม อืมกะเพราหมูกรอบอยู่หน้าปากทางของหมู่บ้านนะครับพี่น้องแล้วกี่เราขายกับเขาในหมู่บ้านเนาะเนื้อไอ้แตบคนก็ออกมากินกับเราเนี่ยขี่ไปขี่มากับมีใต้บ้านเขาอีก
ได้แล้ว
อืม ข้างในที่น้ำอืมอืมอืมเออพายุเมฆหนา
อืม ครับ
อะไรเราจะใครตั้งอัน กะหล่ำผัดน้ำปลา อืม เอาแบบมึงนี่ แม่โทรมา อืม อืม หิวหิวมากินข้าวสวยห่อนๆกับน้ำปลากระแซ่บเนี่ย เออ ก็จังน้ำผัดอันนั่นก็ น้ำพริกเผาเนาะ
อืม ใช่ไหม
คิดอยากอยู่ดิพี่น้อง ยำหอยแครงเนี่ยไม่ได้กินโดนละ เพิ่นก็บ่มีแกะหอยแครงแช่แข็งแบบนี้บ้าง
อืม มันแพง
บ่
มันไม่แก่หรอก
เห็นพริกเผาแล้วคิดอยากในป่าย ยำหอยแครง อืม มันก็ขาดผักไม่ได้ไม่ผัก
ให้ทางหันเด
อืม
ว่ากินแก้มรถก่อนเอาสลัดก่อน
บ่ อยู่หาเขานะพอเห็นผักแล้วมันเป็นยังไงบ่
เคยกินผักเด้
อืม
ก็ไปกินคะน้าคะน้ามันเบิดตัวนี้
อันหน้าผักบุ้งกับเมิดพอดีข่อยมาคำ
ไปใส่มา
ไปซื้อของครับ
ว่าจะกินอยู่ในเมืองเขตข้านจอดของหลายอืม ก็เลยนึกได้ว่าเจ้าก็มีอาหารตามสั่งลืม
ว่าไม่มีตาม
ที่จริงก็อยากอันยังก็อยากก๋วยเตี๋ยวดิเนี่ยแต่ว่าท้องว่าง
ก็ได้กินเขาวว่า
อืม
มากับพี่น้องแซ่บจับ
ตรงนั้นกินเบี้ยน อันที่แหม่มรู้ว่างั้นเที่ยง
เจ้าเป็นแก๊บเองเลยแมันบ้าง มื้อหน้าก็สั่งเจ้ากล้องนึงไปส่งหนากันนะ
โอ้ยอย่าไปตรงมันหน้าเถอะ
<laughs>
ได้เสีย
น้าอยู่บ้านเขาไปแล้ว
ดันสูตรมันนะ
แกล้งไอ้อุ้มนี่นะ อืม
อุ้ยไปแล้วเต้
นี่ละน้ำนี่ละห้าหกโมงนี่ละ คือสิสั้นมา
แก บอกนะ
คือสิออกมาบ่เป็นนะ
ไปจะสร้างคำไปนี่ซะ
จังว่าแกล้งเจ้า
อย่าแกล้งฉันเถอะฉันขอร้อง อย่าแกล้งฉันเลยนะ
รู้ว่ามันไม่แดงๆนะพี่น้อง จะเสริมเห็นอยู่ในคลิปนั่นเพิ่นใส่อ่ำ ผงต้มยำเพราะมันเป็นผงต้มยำ น้ำพริกเผาน่ะ น้ำพริกเผาต้มยำ อืม อยากกินผัดคะน้าก็ไม่ได้กินอยากกินผักบุ้งก็ไม่ได้กิน
มาสั่งข่อย ยาจะลงไปคุณจะมาสั่งข่อยแล้วก็ลง
ไม่เผลอสั่งไข่เจียวลืมข้าวกินทุกมื้อ
สั่งแล้วก็ไม่มา
เอาหมูทอดซะดิ
พี่น้อง เอฟ ซี มันถามเขามา เพิ่นคิดอยากได้ติ๊บข้าวอืม
หนูก็เลยมา
ติ๊บข้าวค่าติ๊บข้าวยังธรรมดาน่ะมันหลายอยู่พี่น้อง ก็เลยไปตั้งให้เพิ่นร้องอันร้องสารแบบมีลวดลาย
แม่กำลังอบปลาทูให้อยู่เดี๋ยวรอกันนะลูกชาย
มันเตือมันงามเนาะ
เออบอกลูกชายรอก่อน
มันเตือมันงาม กระติบข้าวแบบลวดลาย
อบปลาทูให้อยู่บอกลูกชายใจเย็นๆ ก็แสดงว่าเป็นดูหน้าคุณบัวสาวเตะ
อยู่นะต่ำ
เอาปล่อยมันปล่อยมันลงยายอบปลาทูให้มันอยู่
มีบ้านก็อยากได้นะมีนาก็อยากได้บ้าน เอาไปอยู่กับท่อมมุมฟังอยู่นะ อืม
นั่นสิละ เงียบดีดิ
คือจังอยากกินอีกเครื่องนึงนี่ล่ะ เอาเข่าให้อีกแน่จานนึง
จ้า
บ่ต้องเอาหลายนะ
นะ
เธอเอาอีกป่ะ
มาพอละ
กับเขามันเหลือหลายต้องเอาเขาหลายเด้
กินเต็มก็ได้แต่ว่าบ่ต้องเอาหลายใครจะกินว่าเหมือน
คอยบอกอุ้มใส่ถ้วยแล้วบัดนี้คอยให้เจ้าตัก
อืม คือสิอิ่มกับบ่อิ่มคือเสียง Thank you
จ้า
บ่หลายแล้วบ่เนี่ย
เออเรื่องกินน้ำมาเด้เรื่องกินน้ำเด้
<laughs>
แต่นี่ก็ยังกับบ่เบิดครับ
ลืมถามเจ้าผัดวุ้นเส้นอยู่บ่
ผัด
แม่นบ้าง มื้อหน้ากัน ไปกินผัดวุ้นเส้น ใส่หน่อไม้
เดี๋ยวบอกแม่ซื้อมาให้ ถ้าซื้อมาไว้มันเสียเมื่อใดจะมากินก็ค่อยนำออกไปซื้อมา คือแน่นอนบ่ ตั้งแต่เพิ่นมากะทันหันบ่มีหน่อไม้เพิ่นก็ใส่แครอทใส่กะหล่ำแล้วก็แล้ว
อืม
คนเคยกินนะ
เนาะ ยำด่วนๆดอกล่ะส่วนหลายก็เฮ็ดแต่คลิปให้แต่คลิปหลง ก็เลยบ่ได้ซื้อ
แม่งแซ่บอ่ะ
จะไปซื้อตำหุ่งไปลูกเกดบ่
แม่นเพิ่นนั่งกินอยู่นั่นล่ะ
อืม อืม อืม
อืมมาตัดจะไปเลย
อืม
กินจนอิ่ม
จนอีเมมโมรีเต็ม
บ้า ใครอยู่มาตัด
อืม มักร้านอาหารตามสั่งที่แบบเพิ่นหุงข้าวจั่งซี้นะ
อิ่มบ่ล่ะอิ่มบ่ล่ะ
บางร้านเพิ่นก็หุงเป็นเม็ดเนาะ มันจะออกแข็งๆนำ อันนี้ส่วนตัวมักกินนุ่มๆ
เขาเป็นว่านี่เป็นแซ่บ
อืม พอเห็นเจ้ากินตำหุ่งก็กะยาไปนำอีกนิดมัน
มาแม่ ถ้าอยากกินกับหยัง
อืมแซ่บนะครับ
อืม อืม น้องเขาอดข้าวอัน แรงๆดึกๆเลย
จ่อยเลยมั้ย
จอยกว่านี้อยู่เด้ อืม อ๋อ
โอ้แซ่บครับ
อืม อืม อยู่แล้วปะ
อยู่ครับ รถก็แล่นดีเนาะ
อืม จะมากันอยากตำห้องกับไปกินตำห้องบ้านพี่ลูกเกดอีก หัวจะเป็นเว้นหนึ่งไปละเนาะ หกโมงมืดตึ๊บ
เมื่อสามทุ่มอยากกินตำบักหุ่งโทรไปเก็บแล้ว
อืม อืมแซ่บที่สุดคือน้ำเย็นนี่แหละ อะไรเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้กะ คลิปแรกมือเนี่ยค่ะว่าได้ลงคลิปมือมือ
เวียก
หายากแล้วค่ะ
ถึงเฮ็ดส่งเอกสารครับ
ส่งงานพร้อมเอกสารต้นเดือนน้ำบัดเนี่ยค่ะพามาแวะกินข้าวง่ายๆอาหารตามสั่ง ร้านในหมู่บ้านนี่แหละนะค่ะจังไหนก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสริมหักพี่น้องนะคะ